ทหารญี่ปุ่นหนีทัพหลังสงคราม ผันตัวเป็นโจร จี้พ่อค้าญี่ปุ่น ไต้หวัน ตำรวจไทยตามจับวุ่น หลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติกองทัพญี่ปุ่นในประเทศไทยถูกปลดอาวุธ แต่ใช่ว่าทหารญี่ปุ่นทุกคนจะยอมแพ้แต่ดูดีก็หาไม่ ทหารญี่ปุ่นบางส่วนหลบหนีจากกรมกอง ไม่อยากถูกส่งกลับประเทศด้วยความอับอายที่ พ่ายสงคราม จึงปลอมตัวเป็นพลเรือนชาวญี่ปุ่น แต่ไม่มีเงินทองใช้ดำรงชีวิต จึงผันตัวเป็นโจรผู้ร้ายก่อความวุ่นวายในสังคมไทย ต้องจี้เอาเงินจากพ่อค้าชาวญี่ปุ่น และชาวไต้หวัน ทั้งนี้หลังจีนแพ้สงครามต่อญี่ปุ่นนำมาสู่การลงนามในสนธิสัญญาชิโมโนเซกิในคริสตศักราช 1895 ตรงกับพุทธศักราช 2438 ญี่ปุ่นเข้าปกครองไต้หวันเสมือนเป็นจังหวัดหนึ่ง ทำให้ชาวไต้หวันบางส่วนเป็นพลเมืองญี่ปุ่น บางก็ถือสัญชาติญี่ปุ่น ดังนั้นพันธมิตรของกองทัพญี่ปุ่นในประเทศไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งคอยช่วยเหลือติดต่อค้าขาย มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกองทัพญี่ปุ่นนอกจากชาวญี่ปุ่นเองแล้ว ยังมีชาวไต้หวันรวมอยู่ด้วยนะครับ เรื่องทั้งหมดนี้พลตำรวจเอกจำรัสมันทุกานุนผู้ออกปราบปรามจับกุมทหารญี่ปุ่นหนีทัพเขียนเล่าไว้ ใน เป็นตำรวจมา 44 ปี ในหนังสืออนุสรณ์งานศพของท่านนะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ เรื่องโจรหลังสงครามนี้ไม่ใช่มีแต่คนไทย ทหารญี่ปุ่นก็มีเหมือนกัน คือพอญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้ก็มีทหารญี่ปุ่นหนุ่มๆบางคนหลบหนีออกจากกรมกองไป แต่จะอยู่อย่างใดถ้าไม่มีเงินทอง ใช้จ่าย พวกนี้ มีอยู่ประมาณ 5-6 คน ก็คิดไปจี้เอาจากญี่ปุ่นที่เคยค้าขายหรือส่งของให้กองทัพญี่ปุ่น ซึ่งพวกเขาเห็นว่าร่ำรวยพอที่จะแบ่งปันให้พวกเขาได้ใช้สอยบ้าง ทหารพวกนี้มีปืนพกติดตัวและถอดเครื่องแบบทิ้ง แต่งตัวพลเรือนแบบคนไทย เริ่มต้นก็ไปพบพ่อค้าไต้หวัน ซึ่งขณะนั้นยังมีสัญชาติเป็นญี่ปุ่น ซึ่งค้าขายกับกองทัพญี่ปุ่น ระหว่างสงครามก็ได้ขู่เข็ญจะเอาเงินจากพ่อค้าพวกนี้ และยังไปพบพ่อค้าญี่ปุ่นคนหนึ่ง ซึ่งไม่ถูกส่งตัวไปอยู่ที่บางบัวทองนะครับ สมัยก่อนเวลาจะไปกักก็คือไปกักอยู่ที่บางบัวทองนะครับ เพราะอ้างว่าเกิดที่สิงคโปร์ ได้สัญชาติอังกฤษครั้นพบตัวแล้วก็บอกว่าพวกเขาจะไม่กลับญี่ปุ่นเพราะแรงสงครามขายหน้าจะอยู่ในประเทศไทยไปก่อน และขอเงินใช้บ้าง แต่จากจำนวนเงินที่เรียกร้องนั้นน่ะ มันมากเป็นเรือนหมื่นซึ่งไม่ใช่ขอความเห็นใจกันเสียแล้ว การเข้าไปหาก็มีการพกปืน ข่มขู่ด้วย พวกพ่อค้าญี่ปุ่นก็กลัวแต่ผัดให้มาเอาวันหลัง พวกพ่อค้า พวกนี้ได้มาหา นายตำรวจท่านนี้นะครับขอร้องให้ท่านช่วย ท่านก็รับปากแต่ท่านบอกว่าขอเวลาสืบที่อยู่ของพวกนี้ซะก่อน ส่วนพ่อค้าญี่ปุ่นนั้นก็ได้แอบมาหานายตำรวจท่านผู้นี้อีก แต่ผู้เดียวนะครับวิงวอนขอพาเอาภรรยาบุตรมาอยู่กับนายตำรวจท่านนี้ด้วยนะครับ ในระหว่างที่ตำรวจกำลังสืบสวนหาตัวอยู่เนี่ยเพราะเกรงว่าจะถูกพวกนี้ฆ่าเอานะครับ ท่านก็ ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรก็ต้องยกห้องให้หนึ่งห้อง เป็นที่บ้านของท่านนั่นแหละครับให้เข้าอยู่อาศัยอยู่ชั่วคราวไปก่อน และได้ วางตำรวจสันติบาลนอกเครื่องแบบไว้ที่บ้าน 2-3 คนนอกจากที่ใช้ติดตามสืบสวนหาตัว ทหารหนีทัพพวกนั้นแล้วนะครับ ท่านบอกว่าท่านได้ตัดสินใจถูกที่ให้เขามาหลบอยู่ที่บ้านของท่านเพราะต่อมาอีก 2-3 วันก็มีทหารพวกนี้ 2-3 คนมาด้อมๆมองๆอยู่ที่บ้านพักของท่านนะครับ ซึ่งระวังอยู่แล้วก็เข้าจับกุมตัว บ้านพักของท่านตอนนั้นอยู่ในซอยจุฬา 11 นะครับพวกทหารก็หนีออกถนนใหญ่วิ่ง เข้าทางสวนใกล้สนามกีฬาตำรวจติดตามจับมาได้2 คนเป็นที่ประหลาดที่สุดที่พวกทหารหนีทัพนี้ไม่ทราบว่าเป็นบ้านของนายตำรวจท่านนี้นะครับ ต่อมาอีกไม่กี่วันนายตำรวจท่านนี้ไปธุระแถวเยาวราชเวลาประมาณ ทุ่มเศษนะครับ สายของท่านก็ มาพบท่านพอดีบอกว่าคนที่เป็นหัวหน้าทหารหนีทัพมานั้นขณะนี้พักอยู่ที่โรงแรมใกล้ห้างใต้ฟ้าเนี่ย ขณะนี้ก็อยู่ นายตำรวจท่านนี้ก็ มาพบคนเดียวทหารหนีทัพอาจหนีไปได้ง่ายจึงให้สายคอยดูอยู่แถวนั้นนะครับส่วนตัวท่านขับรถยนต์มาที่สถานีตำรวจนครบาล3แยกขอกำลังตำรวจมาช่วย ได้นายตำรวจมา1 นายนะครับสายสืบ1 นาย พอท่านมาถึงที่สายอยู่สายก็บอกว่าทหารญี่ปุ่นผู้นั้นกำลังอยู่ในร้านอาหารชั้นล่าง และชี้ตัวให้ท่านดูซึ่ง อยู่กันคนละฝั่งถนน มันนุ่งกางเกงขายาวสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้า ท่านกับนายตำรวจนครบาลผู้นั้นก็ตรงเข้าไปประชิดตัวจับตัวได้โดยละม่อมเลยนะครับตรวจพบปืนเมาเซอร์ชนิดต่อด้ามพกอยู่1 กระบอกด้วย จึงนำมาส่งสันติบาลต่อมา ท่านได้สืบสวนแน่นอนแล้วว่าแก๊งนี้มีจำนวนอยู่เพียงเท่าที่จับกุมมาได้และไม่มีผู้ใดแจ้งเพิ่มเติมเข้ามาอีก เหตุการณ์ก็เรียบร้อยดี ทางกรมตำรวจจึงให้ท่าน มอบตัวทหารญี่ปุ่นหนีทัพนี้ให้กับกองทัพอังกฤษดำเนินการส่งกลับประเทศต่อไปเลยนะครับ สำหรับทหารญี่ปุ่นที่ไม่ยอมกลับบ้านนี้หลังจาก นี้ 2-3 ปีก็มีกระเซ็นกระสายทางตำรวจภูธรส่งตัวมาให้ทีละคนสองคน แต่พวกนี้ก็ไม่ได้ไปประกอบอาชญากรรมอย่างใดนะครับ ก็มอบให้สถานเอกอัครราชทูตอังกฤษดำเนินการส่งกลับนะครับ